ช่วงเวลาบ่ายสองของวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่สำนักงานปลัดกระทรวงพม.เข้าตรวจเยี่ยมประชาชนหมู่เก้าตำบลบึงพระอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป้าหมายก็คือบ้านพักของนายจรูนและนางขวัญเรือน
วันนี้ทิดมุ้ยกับเด็ก
ชื่นใจ ว่าน้องยังมีคนดีเนาะคอยดูแลเราอยู่ เรายามแย่ก็ไม่แย่ยามทุกข์ก็ไม่ทุกข์ จะมีคนมาช่วย ถ้ามาก็ขอบคุณมาก มารอแล้วครับเราข้างถนนเนี่ย แล้ววิ่งมาไม่เท่าไหร่ก็จะมามาเป็นแยกเนี่ย จะมองมาจะเลี้ยวซ้ายอ่ะผมจะยืนอยู่กลางถนนเนี่ย ข้างถนน
หลังจากเจ้าหน้าที่พม.ได้มาถึงสถานที่แล้ว ก็ได้เข้ามาสำรวจข้อมูลด้วยการสอบถามเจ้าของบ้านคือนายจรูนงอกสิงห์และนางขวัญเรือน เรื่องวิถีชีวิตความเป็นอยู่ และก็ปัญหาสภาพบ้านที่พักอาศัยว่าเป็นอย่างไร ซึ่งทางเจ้าหน้าที่พม.ก็ได้บันทึกภาพและบันทึกข้อมูลต่างๆ เพื่อนำไปเสนอในที่ประชุมในการพิจารณาแก้ไขปัญหาของ นายจรูนและนางขวัญเรือนต่อไป จากภาพที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้จะเห็นได้ว่าสภาพบ้านของนายจรูนงอกสิงห์และนางขวัญเรือนอยู่คล้ายนั้น อยู่ในสภาพที่ ไม่เหมาะสมแก่การพำนัก เพราะปลวกกิน ซึ่งวัสดุต่างๆที่ใช้สร้างบ้านเรือนก็ผุพังไปตามกาลเวลาด้วย และต่อมาทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มาหาข้อมูลเพิ่มเติม และก็สอบถามรายละเอียดต่างๆถึงปัญหาวิถีชีวิต ซึ่งก็จะนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุม และหาทางพิจารณาช่วยเหลือต่อไป จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้สองสามีภรรยารู้สึกซาบซึ้งต่อหน่วยงานสำนักงานปลัดกระทรวงพม.เป็นอย่างยิ่ง ก็ขอกราบขอบพระคุณไว้ณที่นี้